สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวประกันสังคมมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ วิธีเบิกประกันสังคมม33ม39ม40 กรณีติดโควิด มีขั้นตอนต้องทำยังไงบ้าง รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น สามารถติดตามรับฟังกันได้นะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากค่ะที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆ ข้อมูลดีๆ ของโครงการรัฐบาลตอนต่อไปนะคะ วิธีเบิกประกันสังคมในกรณีที่ผู้ประกันตนม33ม39ม40 ติดโควิดนะคะ ก็สามารถขอรับเงินทดแทนเมื่อขาดรายได้ กรณีที่ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมติดโควิด -19 นะคะ สามารถใช้สิทธิ์ในการเบิกเงินค่ารักษาพยาบาลและเงินทดแทนรายได้ โดยผู้ประกันตนแต่ละมาตราจะต้องเข้ารับการรักษาในระบบสปสช.นะคะ เพื่อขอใบรับรองแพทย์มาเบิกประกันสังคม โดยการเบิกค่าชดเชย ค่ารักษาหยุดงานกรณีติดโควิด -19 จากประกันสังคมมีรายละเอียดดังนี้ ข้อแรกนะคะ เข้ารักษาตัวตามระบบที่สปสช.กำหนดค่ะ ต่อมาทำเรื่องขอใบรับรองแพทย์ยืนยันการติดเชื้อโควิด ระบุการติดเชื้อระบุวันหยุดงานด้วยนะคะ ข้อ 3 เตรียมเอกสารเบิกค่ารักษาพยาบาลและค่าชดเชยรายได้จากสำนักงานประกันสังคม โดยเอกสารหลักฐานต้องมีดังนี้นะคะ 1. แบบคำขอประโยชน์ทดแทน สปส 2-01 นะคะ ดาวน์โหลดหรือขอแบบฟอร์มแบบคำขอประโยชน์ทดแทนจากสำนักงานประกันสังคม กรอกข้อมูลส่วนบุคคลและเลือกขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย ต่อมานะคะ ก็เลือกค่ารักษาพยาบาลจำนวนเงินตามใบเสร็จรับเงิน เลือกเงินทดแทนการขาดรายได้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ กลับเข้ามาทำงานในวันที่ก็ระบุให้เรียบร้อยนะคะ 2. เอกสารที่ต้องเตรียมนะคะ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาหนังสือเดินทางค่ะ พาสปอร์ตนั่นเอง หรือสำเนาหนังสือเดินทางชั่วคราว หรือเอกสารรับรองบุคคลที่ทางราชการออกให้ในกรณีที่เป็นต่างชาติหรือต่างด้าวค่ะ 3. สำเนาบัตรประกันสังคม 4. ใบรับรองแพทย์ตัวจริง ที่สำคัญต้องระบุวันหยุดงานด้วยนะคะ 5. ใบเสร็จค่ารักษาพยาบาลกรณีเบิกค่ารักษา 6. หนังสือรับรองการหยุดงานจากนายจ้าง 7. สำเนาสมุดบัญชีธนาคารออมทรัพย์ หน้าแรกค่ะ 8. กรณีเปลี่ยนชื่อนามสกุล ต้องแนบสำเนาเอกสารใบเปลี่ยนชื่อสกุลด้วยนะคะ วิธีเบิกประกันสังคมสำหรับผู้ประกันตนม33 ม39 และก็ม40 สำหรับผู้ประกันตนม33 นะคะ กรณีลาป่วย 30 วันแรกจะได้รับค่าจ้างจากนายจ้างตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กรณีจำเป็นต้องหยุดพักรักษาตัวนานเกินกว่า 30 วัน สามารถเบิกสิทธิประโยชน์ กรณีขาดรายได้จากสำนักงานประกันสังคมตั้งแต่วันที่ 31 ของการลาป่วยค่ะ โดยรับเงินทดแทนร้อยละ 50 ของค่าจ้าง แต่ไม่เกิน 15,000 บาทนะคะ ตามใบรับรองแพทย์ ครั้งละไม่เกิน 90 วัน ปีละไม่เกิน 180 วัน หากป่วยเรื้อรังก็จะได้รับไม่เกิน 365 วันค่ะ ต่อมานะคะ เบิกประกันสังคมโควิดสำหรับผู้ประกันตนม39 ก็จะได้รับเงินทดแทนการขาดรายได้ร้อยละ 50 โดยคำนวณจากฐานค่าจ้างอยู่ที่จำนวน 4,800 บาท ตามใบรับรองแพทย์ ครั้งละไม่เกิน 90 วัน ปีละไม่เกิน 180 วัน ยกเว้นได้รับวินิจฉัยว่าเป็นโรคเรื้อรังค่ะ ก็จะสามารถได้เงินทดแทนไม่เกิน 365 วัน ที่สำคัญนะคะ ต้องมีการส่งเงินสมทบ 3 เดือน ภายใน 15 เดือน ก่อนวันเข้ารับการบริการทางการแพทย์ ต่อมานะคะ เบิกประกันสังคมโควิดสำหรับผู้ประกันตนม40 ค่ะ จะต้องส่งเงินสมทบมาอย่างน้อย 3 เดือน ในระยะเวลา 4 เดือน จนเกิดสิทธิ์ก่อนนะคะ จึงจะเบิกเงินชดเชยรายได้กับสำนักงานประกันสังคมได้ค่ะ เงินทดแทนวันละ 300 บาท กรณีเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในตั้งแต่ 1 วันขึ้นไป แต่ไม่ถึง 30 วันต่อปีนะคะ สำหรับทางเลือกที่ 1 และ 2 และก็ไม่เกิน 90 วันต่อปี สำหรับทางเลือกที่ 3 ค่ะ เงินทดแทนวันละ 200 บาท กรณีแพทย์ให้รักษาตัวที่บ้านตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป แต่ไม่เกิน 30 วันต่อปี สำหรับทางเลือกที่ 1 และ 2 และไม่เกิน 90 วันต่อปี สำหรับทางเลือกที่ 3 เงินทดแทนวันละ 50 บาท ไม่เกิน 3 ครั้งต่อปี กรณีไม่ได้เข้ารับการรักษาแบบผู้ป่วยใน หรือไม่ได้กักตัว มีใบรับรองแพทย์มาแสดงต่อสำนักงานนะคะ เฉพาะทางเลือกที่ 1 และ 2 เท่านั้น สำหรับทางเลือกที่ 3 ค่ะ ไม่คุ้มครอง ต่อมามีคำถามที่เข้ามานะคะ เบิกประกันสังคมโควิด -19 ต้องใช้เวลากี่วันถึงจะได้รับเงินชดเชย การเบิกเงินชดเชยต่างๆจากประกันสังคมนะคะ ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการพิจารณาเอกสารของเจ้าหน้าที่ประกันสังคมค่ะ ซึ่งเร็วสุดอาจจะได้รับเงินภายใน 7 วัน หรือภายในวันที่ 30 หรือ 31 ของเดือนที่ทำเรื่องเบิก ผู้ประกันตนก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินได้ที่ .go.th นะคะ หรือโทรสายด่วน 1506 ค่ะ จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับข่าวประกันสังคมวิธีเบิกเงินชดเชยในกรณีที่ติดโควิด -19 สำหรับผู้ประกันตนตามมาตราต่างๆนะคะ ทุกๆท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโครงการของรัฐบาลต่างๆได้ก่อนใครที่ทางช่องทางนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ